สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากไปดู แบบไหนดี ไปเบิ่งคายอ้อมาพี่น้อง สมกับเพิ่น สมกับเพิ่นลงทุนลงแรงอยู่ดอก หนุ่มโจ สมกับเพิ่นลงทุนพี่น้อง หนังเขาเจ้าออกมาดีอีหลี อยากให้แนะนำ เอออยากแนะนำให้หมู่พวกเข้าไปเบิ่งเพื่อนฝูงเข้าไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ คายอ้อเป็นหนังที่ เกี่ยวกับคนผิดครูผิดไทยแหมพี่น้อง ตัวละครเพิ่นก็ดีซุคนเด้เล่นดีซุคน แต่ว่านางเอกอ๋อมแอ๋มน่ะ นางเล่นดีแรงเด้พี่น้อง นางเล่นดี น้องอุ๋งอิ๋งก็มีบทอีกบทบาทหนึ่งเนาะทุกคน โดยรวมก็คือตัวละครที่เพิ่นเล่นน่ะ บางคนก็ยังบ่เคยได้ได้เล่นด้วยซ้ำไปแต่เพิ่นก็เล่นออกมาดีทุกคน ยอมรับเลย เป็นหนังที่ ที่ต้องค้น ค้นให้เจอว่า มันเกี่ยวกับหยังคายอ้อ คนที่บ่รู้ แม่นีเข้าไปมื้อนี้ อยู่ ซีคอนบางแคน่ะพี่น้องเนี่ยเพชรเกษมน่ะ โรงหนังเต็มแทบทุกโรงเลยพี่น้องเชื่อบ่แต่โรงแม่นีไปนี่โรงที่รอบสุดท้ายนี่เกือบเกือบแม่นีเข้าบ่าย บ่ายสองครึ่ง เลิกสี่โมงแลงพี่น้องบ่ายสองบ่ายสองครึ่งเลิกสี่โมงเย็น ของวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม หลังจากที่แม่นีบ่เคยไปเบิ่งหนังแต่โดนแล้วพี่น้องไปสิบสิบปีแล้ว ครั้งแรกที่เขาไปหลังจากนั้น นั่นแหละคายอ้อ อยากไปให้กำลังใจผู้สร้างนะพี่น้อง หนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากไปให้กำลังใจเลาเพราะว่าเลาสร้างหนังเรื่องแรกแล้วเป็นความหวังที่เลา มักเลาตรงที่เลาเฮ็ดให้สุดอะ เลาเฮ็ดหยังเลาเฮ็ดจริงอะ แม่นีเลยมักเลาเลยไปให้กำลังใจเลาทั้งที่แม่นีบ่เคยเข้าไปเบิ่งเลยเดะหนังแต่โดนแล้ว หยุดงานเลยพี่น้อง หยุดงานเลยมื้อนี้ ทั้งที่แม่นีสิไปมื้อใดก็ได้มื้อหยุดแม่นีก็มีบ่ มันบ่ตื่นเต้นคือมื้อแรกที่เพิ่นเปิด ผู้เฒ่าอะ ผู้เฒ่าผู้แก่หลายค่ะเพิ่นไปเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นอยากรู้ว่าคายอ้อคืออิหยังพะนะ เพิ่นคุยกันนะพี่น้อง แม่นี่มักอยู่พี่น้องมักอยู่ เล่นออกมาดีทุกคน คือว่าล่ะผู้กำกับเพิ่นมักด้วยฝีมือเนาะพี่น้อง บ่ว่าไผล่ะพี่น้องถ้าได้เฮ็ดหยังก็คือเต็มที่ทุกคนแหละ พระเอกตูมตามก็หล่อๆนะพี่น้อง <laughs> เลาก็ได้ จั่งใดก็ฝากให้พี่น้องทุกคนเข้าไปเบิ่งหลายๆเด้อจ้าเด้อคายอ้อ ทุกโรงภาพยนตร์พี่น้อง อืมแม่นี่เข้าไปแม่นี่ได้ยิน เพิ่นเปิดเพลงคายอ้อขนลุกพี่น้อง แม่นี่ก็ บ่ไปผู้เดียวเด้พี่น้อง อืม แปลกเว้ยเนาะ เอาพี่สาวไปเป็นหมู่ไปนำกันให้เลาไปรู้จักคายอ้อ <laughs> ออกมามาออกมามานั่งโสกันอยู่ ฝากเป็นกำลังใจให้เลาหลายๆคน ให้เลาประสบความสำเร็จ ให้นักแสดงให้ผู้กำกับให้ผู้สร้างเขาเจ้ามีแรงบันดาลใจนะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งหลายๆ สิได้รู้ว่าคายอ้อ เป็นแบบใด สำหรับแม่นีอะแม่นีมักโพดแหล้ว มักมักทุกอย่าง มักทุกคนมักทุกตัวละคร เล่นออกมาได้ดีทุกคนทุกคน ที่สำคัญมันเป็นหนังของคนอีสานบ้านเราเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้น ช่วยกันสนับสนุนเด้อจ้าเด้อจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อให้หนุ่มโจเด้อ ทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้มารีวิวหนังคายอ้อให้ฟังพี่น้องไปมาแล้วเด้อหนุ่มโจ น้องอุ๋งอิ๋งมานี่ไปเป็นกำลังใจให้เราเด้อจ้า ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อจ้าบ๊ายบาย